ตอนนี้บางคนบอกว่ามันเป็นจลาจล
ครับ
บางคนบอกว่าขณะนี้เป็นสงครามกลางเมือง บางคนบอกว่าเป็นการก่อการร้าย บางคนบอกว่าน่าจะเข้า สู่ข้อหากบฏในราชอาณาจักรได้แล้ว
ครับ
อาจารย์ครับมันต้องเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดในทางกฎหมายหรือว่ามันสามารถเป็นพร้อมๆกันได้หลายๆอย่าง
คือถ้าการกระทำของคนกลุ่มอื่นเนี่ย มันอาจจะเป็นการกระทำจลาจล
อืม
ก่อการร้ายกบฏ
อืม
แต่จากพฤติกรรมที่ปรากฏและมีการกระทำสืบเนื่องมาจนกระทั่งบัดนี้
ครับ
การกระทำของกลุ่มคนเหล่านี้เป็นทั้งจลาจล
อืม
เป็นทั้งก่อการร้าย
อืม
และเป็นทั้งกบฏ สามอย่างเลยครับ
เรื่องก่อการร้ายเนี่ยพอจะเข้าใจเพราะอาจารย์ก็เคยคลายปมในรายการนี้
ครับ ครับ
อย่างเช่นเขาพยายามที่จะทำลายสาธารณูปโภค
โอเค
เช่นเสาไฟฟ้าแรงสูง
ครับ
เช่นระเบิดคลังน้ำมันยิง RPG เข้าไปที่คลังน้ำมัน
ครับ
และก่อให้เกิดความรุนแรงเพื่อที่จะบังคับขู่เข็นใจ
ครับ
ให้รัฐไทยทำอย่างหนึ่งอย่างใดหรือไม่กระทำอย่างหนึ่งอย่างใด
ครับ
นั่นเป็นการก่อการร้าย
สร้างความปั่นป่วนตื่นตระหนกตกใจในหมู่ประชาชน ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือประทุษร้าย
อันนั้นเป็นการก่อการร้าย
การร้าย
และกบฏล่ะ
กบฏเนี่ยมันเป็นลักษณะตามกฎหมายเขียนไว้นะครับผมเอาสั้นๆผู้ใดใช้กำลังประทุษร้าย
อืม อืม
หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
อืม
เพื่อล้มล้างอำนาจบริหาร
อืม
ผู้นั้นกระทำความผิดฐานเป็นกบฏ ต้องระวางโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิต
ตอนนี้มีการประทุษร้ายแล้วหรือยัง
ประทุษร้ายแล้ว และก็ขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายก็ขู่มาแล้ว
อืม
อาจารย์ครับนอกจากนี้เนี่ยลองตามมานิดหนึ่ง
ครับ
ว่าจะเข้าเรื่องกบฏหรือเปล่าเมื่อกี้นี้ชัดแล้วตัวบทเขียนไว้ชัดเลยล้มล้างอำนาจบริหาร
อืม
นะครับ ประการต่อมาสะสมกำลังพลหรือกำลังอาวุธอาจารย์ว่ามีไหมครับ
อืม มี
ตระเตรียมการอื่นใดหรือสมคบกันเพื่อเป็นกบฏคือล้มล้างอำนาจบริหาร
อืม อืม
หรือกระทำความผิดใดๆอันเป็นส่วนของแผนการเพื่อเป็นกบฏหรือยุยงราษฎรให้เป็นกบฏ
อืม
นี่ก็มีโทษ
ครับ
ประการต่อมาสุดท้ายนิดเดียวผู้ใดกระทำให้ปรากฏแก่ประชาชนด้วยวาจา
อืม
ด้วยหนังสือหรือวิธีการอื่นใดอันมิใช่เป็นการกระทำในความมุ่งหมายแห่งรัฐธรรมนูญ
ครับ
อันนี้ไม่ใช่สงบไม่ใช่ปราศจากอาวุธ
อืม
หรือมิใช่เพื่อแสดงความคิดเห็นหรือติชมโดยสุจริตเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง รัฐบาล โดยใช้กำลังข่มขืนใจหรือใช้กำลังประทุษร้ายนี่ก็เข้าองค์ประกอบ พูดง่ายๆว่าเป็นการกระทำผิดกฎหมายต่างกรรมต่างวาระหลายกระทงความผิดทั้งกบฏ
อืม
ทั้งก่อการร้ายและจลาจล จลาจลเนี่ยมันเป็นเพียงรวมกันแค่10 กว่าคนขึ้นไป
อืม
แล้ว ก่อความวุ่นวายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายแค่นี้ก็เป็นจลาจลแล้ว
ครับ
ครับ
ฟังดูเนี่ยก็สอดคล้องกับที่ศาลแพ่ง
ครับ
ได้มีคำพิพากษาว่าการชุมนุมเนี่ยครั้งนี้ไม่ใช่การชุมนุมตามรัฐธรรมนูญมาตรา
ครับ
63 คือการชุมนุมอย่างสงบและปราศจากอาวุธ
ครับ
และบรรดาแกนนำคนเสื้อแดงไปร้องขอคุ้มครองต่อศาล ศาลเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้
ครับ
ก็ได้มีคำพิพากษาว่าการปิดล้อมตั้งด่านกระชับ เขตพื้นที่ในการชุมนุม
ครับ
เป็นอำนาจของรัฐบาล
ครับ
ศาลมิอาจจะไปก้าวล่วงอำนาจของฝ่ายบริหารได้
ครับ
แสดงว่าศาลก็ได้พิเคราะห์และมีคำวินิจฉัยเช่นเดียวกันว่าการชุมนุมครั้งนี้ไม่ใช่การชุมนุมอย่างสงบปราศจากอาวุธ
ถูกต้อง
แสดงว่ามี
และไม่ได้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแน่นอน
โอ้
ครับ
ถ้าอย่างนี้ก็ชัดเจน
ครับอ้าว
นะครับ แล้วที่คุณทักษิณออกมาเรียกร้องตอนนี้ล่ะ
ครับ
บอกว่าหนึ่งให้เจ้าหน้าที่หยุดใช้ความรุนแรงหยุดใช้กำลังอาจารย์จะว่ายังไง
ก็ทำไมนะคุณทักษิณเนี่ย ไม่ ประกาศหรือบอกเขาให้หยุดการชุมนุมซะล่ะ นั่นนะง่ายกว่าไหมอาจารย์ถามจริงๆเถอะว่าที่ทหารตำรวจเนี่ย
หรือ
เขาออกมาเนี่ยถามว่าเขาต้องการอยากจะทำร้ายไหม
เขายังไม่ได้เข้าไปในที่ชุมนุมที่ราชประสงค์
ใช่
เขาเพียงแต่แค่มาปิดล้อมอยู่ข้างนอก
ใช่
ตั้งด่านเพื่อไม่ให้คนขนอาวุธเข้าไป
ครับ
ตั้งด่านเพื่อไม่ให้คนเอาผู้บริสุทธิ์ขนเข้าไปเป็นโล่มนุษย์
ครับ ถูกต้องครับ
แล้วก็ตั้งด่านเพื่อปิดการจราจรกันคนที่ไม่เกี่ยวข้องออกไป
ถูก
ตอนนี้ก็ถูกเล่นงานซะอ่วมเลยด่านของเจ้าหน้าที่
คือผมต้องบอกว่าถ้าทั้งรัฐบาลและทหารเนี่ยถ้าเขาอยากจะปราบปรามคนชุมนุมนะอาจารย์ ผมว่าเขาควรจะทำไปนานแล้ว เพราะคนบางส่วนหรือเกือบส่วนใหญ่เนี่ยตำหนิติติงท่านนายกรัฐมนตรีมาก
ครับ
หรือบางคนนี่ถึงขนาดตำหนิติติงสอช.เขาพูดกันล้อเล่นเลยนะ ศูนย์อำเฉยๆ
อ๋อ บางคนก็บอกศูนย์อยู่เฉยๆ
<laughs> บางคนก็บอกศูนย์อำนวยการเฉย ก็แปลว่า คนเนี่ย เขามองแล้วว่าเอ๊ะรัฐบาลทำไมไม่ทำจริงๆจังๆสักที
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทำจริงๆจังๆเอาแบบหนักๆเลยหรือรุนแรงเลยเนี่ยควรทำตั้งแต่ต้น นี่เขาก็ไม่ได้ทำอะไร
ครับ
ก็แสดงว่ารัฐบาลไม่มีเจตจำนงในการที่จะปราบปรามประชาชนข้อเรียกร้องของคุณทักษิณเนี่ย ผมว่าข้อแรกเนี่ยแกควรจะไปบอกพรรคพวกของแก
อืม
ให้ยุติการชุมนุมซะเพราะทหารเนี่ยเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาปราบคุณ
ครับ
ไม่ตั้งใจจะมายิงคุณ
อืม
นะฮะ
อย่างน้อยเนี่ยเขาไปบอกพรรคพวกเขาได้ไหมว่าให้หยุดความรุนแรงแล้วก็หยุดใช้กำลัง อย่างน้อยเพราะว่าฝ่ายที่ใช้กำลังและฝ่ายใช้ความรุนแรงเนี่ยเสื้อแดงเนี่ยใช้อยู่เป็นประจำเลยใช่ไหมครับ
แน่นอนเลยครับอาจารย์
ครับและข้อ2นะครับเขาบอกว่าให้รัฐบาลประกาศยกเลิกสถานการณ์ฉุกเฉิน
ง่ายมากครับอาจารย์ ก็พวกคุณเลิกชุมนุม
อืม
เลิกชุมนุมซะ
ครับ
ถามว่ารัฐบาลเขาจะเอาไว้ทำไมพรกฉุกเฉินก่อนที่จะประกาศพรกฉุกเฉินเนี่ยอาจารย์
ครับ
แปลว่ามันมีเหตุการณ์เนี่ยมันรุนแรงขึ้นมาโดยลำดับ
ครับ
อยู่ๆคุณกี้อริสมันบุกเข้าไปในรัฐสภา
ครับ
รุนแรงไหมอาจารย์
อืม
รัฐบาลแค่ประกาศพรบมั่นคงเนี่ยก็พอแล้ว
ครับ
คุณเล่นกันรุนแรงกันไปเรื่อยเปื่อยยึดราชประสงค์ราชประสงค์เขาก็เลยต้องประกาศพรกฉุกเฉิน
ครับ
เห็นว่ามันเป็นเรื่องจำเป็นฉุกเฉินเร่งด่วนแล้วไม่ทำไม่ได้ ง่ายนิดเดียวคุณก็เลิกชุมนุม
อืม
แล้วทหารตำรวจเขาจะมาอยู่กันทำอะไร
ครับ
แค่นี้ก็ง่ายนิดเดียว
เวลาที่เขาบอกว่าให้เราเลิก เรื่องพรบฉุกเฉินเสียก่อนสถานการณ์ฉุกเฉินเสียก่อนมันจะคล้ายๆกับรัฐสภาไหมตอนนั้นพอทหารเข้าไป มีลวดหนามแล้วก็คอยดูแลให้รัฐสภาประชุมอย่างดีเขาบอกว่าอายเขา
อายครับ
เพราะว่าทหารเหมือนแหมประเทศชาติมีทหารมาคุ้มกัน
ครับ
ให้เอาทหารออกไปเสีย
บรรดาสสเพื่อไทยออกมาด่าทหารกันใหญ่โตเลยบอกไม่ยอมถือว่าเป็นการก้าวล่วงอำนาจนิติบัญญัตินะ
แล้วพอครั้งถัดไปพอทหารเอาลวดหนามออกเอาคนออกเป็นไง
ออก บุกเลยครับ แล้วสสเป็นยังไงครับแทนที่จะมาช่วยกันกั้นช่วยกันขวางช่วยกันด่าว่าแกก้าวล่วงอำนาจนิติบัญญัติดันนำเข้าไปก้าวล่วงด้วย นี่
ตกลงที่คุณทักษิณบอกเรียกร้อง ให้ เลิกสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นกลลวงไปสิครับมันคล้ายๆกับเรื่องสสเพื่อไทยที่ออกมาด่าเรื่องทหารเอาลวดหนามมาปิด
ครับ
ประเภทเดียวกัน
ประเภทเดียวกันเลยนะฮะ
และที่เขาบอกว่าเขาเรียกร้องให้เจรจาสันติวิธีและ มาปลองดองกันเถอะคุณทักษิณว่าอย่างนี้จะว่าไง
ก็นายกเขายอมแล้ว
เขาเจรจามาแล้ว
เขาเจรจาแล้ว ก็เจรจากันมา2 ครั้ง3 ครั้งเนี่ยอาจารย์และจนกระทั่งไม่เจรจาเนี่ยเขาก็ประกาศแล้วปลองดองแล้วอยากยุบสภาใช่ไหม
ครับ อืม ครับ
ยุบให้คุณ
ครับ
ก็ไม่เห็นมีอะไรเลยแต่ทำไมไม่เอาเนี่ยเห็นไหม เพียงแต่เขายื่นข้อเสนอตัวเองไม่สมใจดังที่อาจารย์กับผมได้พูดไปแล้วตั้งแต่ปมแรก
ครับ
ต่างหากเท่านั้นเอง
อืม
นะครับ